สวัสดีค่ะ เจอกับป้าแป๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าแป๋วมาสวนผักไทยค่ะที่เคยทำคลิปลงไปค่ะ วันนี้ป้าแป๋วจะมาเอาพริกแล้วก็เอามะละกอไปฝากเพื่อนนะคะ เพื่อนป้าแป๋วเขาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาไม่มีอาหารไทยไม่มีผักไทยกินเลยค่ะ ป้าแป๋วก็เลยจะส่งผักไปให้เพื่อน โอ้โหถั่วพู ถั่วพูถั่วพู ถั่วพูกำลังออกเต็มเลยดกมากเลยค่ะ กำลังออกเต็มเลย อุ้ยดอกดกมากเลย ข้าวก็เหลืองแล้วนะคะ ดูทุ่งนา ข้าวเหลืองใกล้จะเกี่ยวได้แล้วค่ะ อุ้ยดู อุ้ยดอกแค แคนะ รักนะจ๊ะ สวัสดีจ้าคนสวย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยได้ดอกแคตั้งเยอะเลยตัวเอง
มี2 โลเอาหมดไหม
เอาเราจะส่งไปให้เพื่อนเราด้วย
เหรอ
ตายคิดว่าไม่อยู่ก็เลยไม่ได้ซื้อขนมปังมาฝาก
ไม่เป็นไรค่ะ
เราคิดว่าตัวเองไม่อยู่ได้ตองให้เราด้วยเหรอที่รัก
อันนี้เขาเก็บแล้วเขาตัดตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะแต่เขาเอาให้มะเขือเหลืองด้วย
ชะอมสัก 4-5 ยอดมีไหม
มี
เนาะ
ไม่แน่ใจนะไปเบิ่งไป
อุ้ยมะนาวคือดกแท้ เก็บชะอมไปใส่ไข่เจียวก่อนค่ะ สัก 2-3 ยอดอุ้ยแตกงามมากเลย เห็นไหมคะชะอม ที่เก็บมาสดๆจากสวนเมื่อกี้นะคะ สวนของคุณนายพินนี่เลยค่ะ โอ้ยดูนี่ค่ะป้าแป๋วสั่งพริก เดี๋ยวจะส่งไปให้เพื่อนนะคะโอ้โหเพื่อนป้าแป๋วรอกินนอนไม่หลับบอก ไหนมะละกอเราตัวเอง
เอาป้าแป๋วเอานี่ไปกินก่อน
เอาดอกมันได้เหรอตัวเอง
ได้
เหรอ ขอบคุณค่ะ
นุ่นมาหุง
ไหนอะ
นั่นน่ะถุงข้างคุน่ะ
อ๋อเออ หมดแล้วเที่ยวเดียวนี่ไป
หมดแล้วนี่นะไม่มีอะไรลืมแล้วนะ
ไป ลืมก็ค่อยมาเอา
บอกมาเอาได้มาเอาจากทำ
ออกจากสวนผักนะคะป้าแป๋วมาซื้อกับข้าว ไปกินซะหน่อยกินอะไรวันนี้หิวหิว คิวจังนะคะแตงดองแบบนี้โอ้จังชอบกินค่ะ ป้าแป๋วอยากกินต้มแซ่บเอ็นเนื้อ ไม่รู้ว่าเอ็นเนื้อจะมีหรือเปล่าวันนี้ ไม่มี อ๋อมีอยู่ค่ะนี่เอ็นเป็นซูจินะคะญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าซูจิ นี่ค่ะ เอาไปต้มแซ่บ แล้วก็บารานิเกะนะคะหมูสไลด์ว่าจังชอบกิน ป้าแป๋วจะมาเอากล่องนะคะ ส่งของให้เพื่อนด้วย นี่กล่องนี้เขาหยิบฟรีได้นะคะ เอาไปใส่ผักส่งของให้เพื่อน กล่องพอไหมเนี่ย กล่องนี้ดีกว่ามั้ง สองกล่องนี่ค่ะ เขาหยิบฟรีได้ป้าแป๋วก็มาเอาฟรี เอาไปใส่ผักส่งให้เพื่อน ถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ผักทั้งหมดนะคะ ที่ป้าแป๋วไปเอามาเมื่อกี้จากสวนเนาะก็ขอขอบคุณสวนไร่เชียงฟ้าของเราด้วยนะคะ สวนไร่เชียงฟ้านี่นะคะป้าแป๋วก็ทำคลิปหลายคลิปนะคะ ถ้าใครอยากไปดูก็เข้าไปดูนะคะ ในคลิปผักสวนผักไทยในญี่ปุ่นนะคะ ไร่เชียงฟ้านี่นะคะเขาจะอยู่ที่เมืองยามานาชิโคฟุค่ะเขาจะมีผักหลากหลายมากเลยหลายชนิดผักเป็นก็มีค่ะ ไปดูคลิปป้าแป๋วได้เลยนะคะ สวนผักไทยในญี่ปุ่นค่ะป้าแป๋วก็ลงไปหลายคลิปแล้วนะคะ คราวหน้านะคะป้าแป๋วจะพาไปติดตามนะคะ คนทำสวนนะคะแต่ที่เพื่อนป้าแป๋วอยู่นะคะ เป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยมีร้านอาหารไทยนะคะไม่ค่อยมีผักไทยค่ะ มีแต่อยู่ไกลมากเขาต้องขับรถไปหลายกิโลค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาก็คือไม่มีพื้นที่ในการปลูกเนาะเขาอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ ก็เลยไม่มีพื้นที่พริกกะเหรี่ยงพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกขี้หนูแบบนี้นะคะ สดๆเก็บมาจากสวนแบบเนี้ยอย่าหวังเลยว่าเธอจะได้กินค่ะ <laughs> เธอจะได้กินแต่แบบแช่แข็ง แล้วก็ต้องขับรถไปไกลนะคะ ถึงจะได้กินมะละกอนี่ก็นานๆทีจะได้กินนะคะ ยิ่งเป็นดอกแคผักประเภทนี้นะคะ คือไม่ได้กินเลยค่ะ
สวัสดีครับ
การสวัสดีนะคะ เป็นวัฒนธรรมที่สวยงามของประเทศไทยของคนไทยนะคะ โอจังก็มาช่วยค่ะ หนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็ ฉีดพรมน้ำอย่างเงี้ย ญี่ปุ่นก็ถึงไวค่ะป้าแป๋วส่งวันนี้นะคะพรุ่งนี้เขาก็ได้รับแล้วค่ะของ ดูคะน้า
はい。
เนี่ยราดหน้ายอดคะน้านะคะโอ้โหนี่กรอบๆสดๆ นี่ค่ะ ตรงโคนก้านค่ะเราก็ พับนะคะนี่ เราก็ฉีดน้ำอีกนิดนึงนะคะตรงโคนเขาเนี่ย ประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่กล่องไปเลยค่ะ ผักบุ้ง โอ้ยังมีคะน้าติดอยู่ไม่เป็นไร ก็รวมกันไปเลย โอจังมาติดกล่องให้ค่ะเดี๋ยวโอจังไปแล้วค่ะ กะเพราหอมหอม กะเพราแดงนะคะเนี่ย นี่ดอกแค แกงส้มนะคะเดี๋ยวป้าแป๋วจะแกงส้มค่ะอันนี้ป้าแป๋วก็มีนะคะเนี่ย <laughs> นี่ป้าแป๋วเอาไว้แกงส้ม แบ่งไปให้เพื่อนเยอะๆเราได้กินบ่อยอยู่ เนี่ยป้าแป๋วจะแกงส้ม แกงส้มดอกแค อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ เผ็ดมากเลย ก็ห่อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีพริกชี้ฟ้า พริกขี้หนู อันนี้ป้าแป๋วก็แบ่งไว้กินหน่อยค่ะ โอเคแล้วค่ะ พรุ่งนี้ตอนประมาณ 10 โมงเช้าก็ถึงแล้วค่ะ เราจะมาแกะของฝากกันต่อค่ะ ของฝากจากหนูแหม่มกาญจนานะคะ แม่ของหนูโนอาค่ะ และหลายคนก็คงจะติดตามหนูแหม่มกันอยู่นะคะ หนูแหม่มแม่โนอาค่ะ ว้าว เป็นผ้าไหมค่ะ สวยมากเลย ป้าแป๋วจะใส่สวยเหมือนหนูแหม่มตั้งใจส่งมาให้ป้าแป๋วใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย โอ้ แล้วมีกลิ่นหอมด้วย กลิ่นหอม หอมมากเลย ตอนนี้หนูแหม่มนะคะ เห็นบอกป้าแป๋วมาว่าสะสมผ้าไหมจากที่ต่างๆของเมืองไทยอยู่นะคะ สะสมไว้เยอะเลย แล้วก็อยากจะส่งมาให้ป้าแป๋วใส่สวยๆ ไม่รู้ป้าแป๋วจะใส่สวยเหมือนหนูแหม่มตั้งใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ อุ้ยสวยมากเลยอะ แล้วก็กลิ่นหอม ป้าแป๋วก็ขอขอบคุณหนูแหม่มมากๆนะคะ อันนี้เป็นผ้าไหมไทยนะคะ เป็นวัฒนธรรมในการทอผ้าฝีมือคนไทย ฝีมือของคนไทยเรานะคะ ในการทอผ้านี่ป้าแป๋วขอบอกว่าจัดอยู่ในอันดับต้นๆเลยนะคะ ของทั่วโลกเลยนะคะ ที่มีฝีมือดีนะคะ นี่ขนาดเห็นเฉยๆนะคะป้าแป๋วยังโอ้โหขนลุก <laughs> ป้าแป๋วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปค่ะ ก็มีหลายคนบอกให้ป้าแป๋วทำคลิปลงคลิปอะไรมา หนูก็ดูหมดแล้วค่ะป้าแป๋ว แต่เวลาป้าแป๋วทำคลิปนะคะป้าแป๋วก็โอ๊ย ถ้าทำคลิปมันไม่มีประโยชน์ มันไม่มีอะไรเลยสักนิดสักอะไรอย่างเงี้ยป้าแป๋วก็ไม่มี มันมีความรู้สึกว่า โอ๊ยแล้วมาดูแล้วจะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปป้าแป๋วเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> ป้าแป๋วก็ขอขอบคุณหนูแหม่มมากนะคะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ